จะไปเสียงดีจะไปขายเสียง
เจอกัน
เอาเพลงฉ่อยเพลงฉ่อยนะ
จะขายเสียง
ไม่ขายเนี่ย
เอ อ แฟนไอทีวีฟังทางนี้อีกหน่อย ที่ฉันจะร้องเพลงฉ่อยนะกับผู้ชาย
เอชา
เอชา
เอ
เอชาละชา
ชา ชา ชาชาชา
ชาชา ชา น้อยแม่
น้อยแม
ที่ฉันจะร้องเพลงฉ่อย
ตลาดชาชา
นะกับผู้ชายผู้ชายที่แสดงนะเขาก็ใจดีและท่านผู้ชมทีวีนะใจดีไหมว่าครูแจ้งคล้ายสีทองนะเขาบอกว่าว่าคุณสุภาพนั้นนะเป็นคนนะมีน้ำใจคุณสุทธิชัยหยุ่นก็คนนะคุณเคยกันแอบดูเขานะประมาณหลายปีผ่านไปบอกว่าไอทีวีโครงการนี้สร้างสรรค์เป็นโครงการหลายล้าน ร้องได้ไหมเนี่ย ไม่เดี๋ยวคุณสุทธิชัยจะ
ได้ได้
การ
โกรธหรือเปล่า
ไม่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 
เอาเอาเป็นสิบหลายสิบแสนได้ไหมล้านนี่มันจะกระทบกระเทือน
ได้ได้ได้
ไม่ไม่
พิธีกรป่ะ
แหมคนหัวล้านขอทานมีไหม
มี
ไม่มีแล้วคนหัวล้านคนหัวดีจังนั้น
เออ
แหม
อ๋อว่าคน
ฉันนี่อยากจะโกนให้มันล้านบ้างเหมือนแหม
หัว ไม่โกนก็ดูไม่ดูยากแล้วรูปร่างดูยากไปโกนอีกจะดูไง
แต่ก็พี่หวังนี่เขาเรียกยังไม่ถึงล้าน
ยัง
ประมาณเจ็ดแปดแสน
แปดแสน
ว่ารายการไอทีวีนี่สร้างสรรค์เป็นรายการหลายล้านคราวนี้ก็หลากหลายบอกว่าให้ล้านก็ต่อล้านมาชนกันสักที ว่าเพื่อให้ไอทีวีนะก้าวก็ไปไกลเป็นทีวีเอกชนคนไทยทำและประชาชนก็ติดตามข่าวสารสบายอย่างหวังเตะนะแอมหรือไอเราในวันนี้ถามว่ามาไอทีวีหรืออะไร
เอชาเอ
ไอแล้วก็แอม
เอช
ชา
สะอึก
าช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 า
ชาละหน่อยแม่
น้อยแม
เอ้ยถามว่าหวังนะมาวันนี้ อาว่าไอทีวีใช่หรือไม่ใช่
ใช่ป่ะล่ะ
มาไอทีวีนี่แน่นอนแม่ขวัญจิตรูปหล่อนี่พอจะเข้าใจ
มาเกี่ยวกันเองซะแล้ว
เพราะว่ารูปหล่อนะก็เข้าตา ไหนเอียงหน้ามาหน่อยได้ไหม อย่าเอียงหน้าไปข้างครูแจงคนนี้จูบแรงจนน่าจะบอก
ทำไม โอ้ยพอฟังคำว่าจูบใจวูบหล่น มองสามคนอายุเรารวมเท่าไหร่สามคนอายุเรามารวมกันดูสิน่ากลัวจะสามร้อยปีนี่ก็จะผ่านไปเอาเวลามีน้อย นักนอครั้งนี้ รายการของไอทีวียังไม่มากมาย ไว้โอกาสหน้าพิธีกรถ้าถูกใจเรา หรือก็หวังว่าเขาคงเรียกเอามาใหม่แต่
เออนะคนสุภาพจะเดินเข้ามา เร็วๆก็สิจ้าพิธีกรใหญ่
ฉันไม่ค่อยกล้าจะ
เข้ามาแล้วก็
นำไปแซวเขา
ทำไม
เพราะว่าดูหน้าแล้วเราเราก็เกรงใจ แต่ว่า ทีมงานเขาบอกว่าหน้าอย่างนี้หน้าดุแต่ใจดียิ่งกว่าใคร
เมื่อกี้ได้ยินอะไรล้านล้าน
เอชา เอ
แววแววล้านล้าน
ดีมาก
ล้านล้านผมนี่ครึ่งล้านกันไปแล้วนะ
จะดีแล้วสิ
ทำไมครับ
จะดีแล้วคนหัวล้านนะบอกจะมีฐานะดีจะมีความรู้ดี